หีปากไม่มีสีเลย
ไม่ไม่มีสีเหมือนกัน ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวโดนเยลลี่ โดนเยลลี่ โดนเยลลี่ ไอบีมโดนเยลลี่ ไม่
มันเห็นเขาไหมวะ
มันเห็นไหมเนี่ย
โอเค
ทีมบันอุ้ย ซีโอ้โห
ไม่
โอ้โหหัวเล็กแขนใหญ่มากเลยเลนวายอ่ะ
อัน อันนึงค่ะสวัสดีค่ะ พบกับช่องแก้มบีมบีม
อะไร
โอปอบีมดาว Channel
ทำได้เหรอ
วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม เยลลี่พิษ
เย้
โอเค บีมีหลับบีมีเอ้ยบีมีชี้แล้วทุกคนหลับตา
หลับตาหลับตา
ชี้แค่ชี้เล่นเป็นใช่ปะ
เออ
โอปอเล่นเป็น
ไม่เป็น
เอาอธิบายเกมก่อน
เอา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 
เอาเอาอีก
อธิบาย
สมมติเองชี้อันนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนห้ามกินอันนี้ไงพอทุกคนกินอ่ะทุกคนก็จะแพ้ออกจากนอกเกมไปเลย
แล้วถ้าเขาโกงอ่ะ
เอ้ยจะโกงทำไมล่ะ โอเคนะมีมีเริ่มแล้วทุกคนหลับตา
อย่าแอบขยี้ตาเอามือปิดตาเร็วปอ ปิดดีๆสิอย่ามาปิดแบบแอบเห็นได้ปิดแบบปิดสิ
เนี่ยเอาตรงฝ่ามือปิดนะเว้ย
ทำไมนานจังวะ ไม่มี
โอเค
เสร็จยัง
อ่ะยิ้มดาว
อ่ะโอเคทุกคนหลับตา
แล้วทำไมซ้ำกันอ่ะ
ก็สามคนก็ไม่เป็นไร
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแอลปอแอลปอ
อ่ะโอปอชี้เลย
หันไป
เฮ้ย
ก็หันแล้ว
โอปอชี้ยังอ่ะ
จะแล้ว
โอเคไอ้แก้ว
หลับตาสิลืม
ไอโอปอแอบโกงไหมเนี่ย
โอเคเสร็จแล้ว
โอเค ใครคนแรกโอนายออกวะ
มาเริ่มกินกันเลย
น้อยออก น้อยออก น้อยออกน้อย
เฮ้ยนี่คนแรกคนแรก
อ๋อ คนแรกคน
อุ้ยเขาก็ตายคนแรกสิอย่างงี้
เออ
น้อยออกน้อยออกน้อยออก
คนสองยิง
ยิงฉุบ
ฉุบ ฉุบฉุบอุ้ยคนสาม
เขากินอันนี้อ่ะ
ของใครปะ
ต้องทำไงต้องต้องทำไงก่อนไหม
ก็ก็
ไม่
ใครสักคนอ่ะต้องบอกว่ารอดไม่รอดทุกคนทุกคนเลย
เออไม่เออเออใช่ทุกคน รอดรอด
เอาหยิบไปดิรอด
เจ๊จัง
รอด
รอด
รอด รอด
รอดรอด
รอด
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 รอดนะทุกคนตาแรกรอดทุกคน
โอเค
อ่ะมา
อุ้ย
ต้องได้กินอีกนะ
รอด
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 รอบสองรอบทุกคนนะคะ
ไม่กล้าเลือกอ่ะไหนดูวะ
ไอ้เหี้ยกลัวว่ะ
รอด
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 เอ้ย รอด
รอด
นี่อย่าเพิ่งตามวนมาตาเขาได้ไหม
โอ๊ยมัน มันน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ
รอด รอด
รอด
กลัว อันนี้เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดชิ้น หนึ่งในไอ้สี่สี่ในแปดจะรอดหนึ่งในสองรอด รอด
ไม่รอด
รอด
รอด รอด
รอด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย สาม สามในแปดไอ้สามในเจ็ดนะทุกคน เท่าไหร่วะสามในเจ็ดเท่าไหร่วะ ไอ้ที่กลัว
ไม่เขาซีรีส์เลยเขาจะเล่นอีก ไม่รอดของเขาเอง
โอเคเองออกรอบ เอาหยิบไปได้ยังไงวะ
แก้มอนุมัติไหม
เราบอก ไม่ห้ามกินห้ามกินแล้วก็มาเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอปอต้องทายใหม่เออโอปอต้อง
ไม่ทุกคนต้องเลือกใหม่
โทษใช่ยกเว้นไอ้เนี่ยออกไปเลย
เออ
อยากเล่นด้วยอยากกินอีกเออ
ไม่ได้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 เนาะไม่ได้ เอาไป
หลับตาหลับตา
เออเอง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 ก่อนก็ได้
โอเคโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปไป โอเค
หลับตา
หลับตา เอามาเป็นลืมครั้งเลย โอเคเสร็จแล้ว
มาออนออกน้อย
น้อยออก
น้อยออก
ออก หนึ่ง
ยิงฉุบ
อีกแล้ว
ฉุบ
ชุบ อีกแล้ว
รอด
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 เฮ้ย
รอด
รอด
รอด เนี่ยเดี๋ยว
อยากกินด้วยอ่ะ
ไอคนที่รู้ทุกอย่าง
ให้บอกเขาเขาจะแบ่งกันคนละครึ่ง
เฮ้ยอย่ามีมีอย่างนี้นะ
อันนี้ รอด
รอ
รอด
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 โอ๊ยจบแล้วเนี่ย
ตาย ตายหา
ไม่ไม่อาจจะเป็นคนละชิ้นก็ได้ไง
ก็จบแล้วมีสามอันสาม
ยังไม่จบ
ก็อาจจะเลือกชิ้นเดียวกันก็ได้
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
อาจจะเลือกชิ้นเดียวกันได้
บอกเลยว่าเลือกชิ้นเดียวกัน
ใครกับใคร
สองคนเลือกชิ้นเดียวกัน
ตาใครอ่ะ โอเค
สองคนเลือกชิ้นเดียวกัน รอดหนึ่งชิ้น
ไม่เคยรู้สึกสบายใจแล้วทำเนี่ยมากเลย
เขาอยากกินอ่ะเขากินด้วยได้ปะ
ไม่ เร็วๆ
เอ้ยรู้แล้ว
ตายห่า
ไอ้ดีคนนี้ที่รอด
ทำไมอ่ะ
ชิ้นนี้ยิบดาวเลือกอันนี้แก้มกับ
อ๋ออิมดาวเรียก
โอปอ
อุ้ยมันจะตกใจ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ต้องอีกรอบปะ
เล่นกันสองคน
อืม
หันไป
เอาเขาเลือกกันแล้วกัน
หันโอปอหันมา
เออ
โอเค
อืม
ใครเริ่มก่อนฟังชุบกันใครเริ่มก่อน
เออฝั่งนี้ฉุบ
เปล่ายิงฉุบ
ไอ้เหี้ย เราต้องดูจากจิต
ปรือปรือปาตาปิม
จิตวิทยา
ปรือปรือปาตาปิม
จะเป็นชิ้นเดียวกันก็ได้และจะคนละชิ้นกันได้
ปรือปรือปาตาปิมรอด
รอด
แก้มแก้มเลือกเลือกเลือก
เลือกเลือก
ตายหา
เออ มันก็ติดกับอ่ะชิ้นนี้ให้พีพีก็ได้
มีความสุขจังเลยได้กินด้วยแหละทุกคน เย้
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์
อันนี้เอาลง YouTube จริงไหมเนี่ย
ต้องเรียกมันด้วย บ๊ายบายได้ลงแบบไม่ตัดเลย
ลง YouTube เนี่ย เออได้ได้เฮ้ย
ลงแบบไม่ตัดเลย
ใส่เพลงหน่อย
ผู้ชนะ
เออใส่ฟิลเตอร์ด้วย
เอาไปเลย เดี๋ยวโชว์ตัวผู้ชนะนะปิดก่อนปิดก่อนหนึ่งสองสาม
ไอ้ที่เสียเวลาตัด